พลังงานฟรีบนโลกใบนี้หรือว่า free energy มีอยู่จริงหรือจากการศึกษาวิจัย ของเกาหลีใต้ที่ได้รับรางวัลและการการันตีว่าแม็กซัมซุก ทำการวิจัยได้รับนวัตกรรมสิทธิบัตรโลกเรื่องของ FIR แม็กซัมซุกครับมีที่เดียวในเกาหลีใต้นะครับผมได้รับถ่ายทอดความรู้เรื่องนี้มานานแสนนานแล้ว และในประเทศไทยขออนุญาตอ้างถึงท่านดร.สมศักดิ์วรคามิน อดีตอธิบดีกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านมีความรู้เรื่องของ Far Infrared หรือ FIR มากๆครับ ทุกท่านครับณวันนี้ เราเคยได้ยินไหมครับคนใต้อย่างผมเนี่ยมีพี่น้อง9คน ผมได้ยินบ่อยๆครับคุณตาและคุณทวดบอกว่า อีแดงเออ มึงเอาไอ้ไข่หนุ่ย ไปตากแดดทั่วเช้าวิตา มันจะได้แข็งแรงพอโตขึ้นมาเรารู้ว่านั่นคือคุณตากำลังบอกให้เราไปรับพลังงาน Far infrared แต่เมื่อก่อนเขาไม่รู้ เขาไม่กระจ่างแจ้งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันต่อยอดเพราะว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ต้องการก็คือ Far infrared ความถี่ 6-14 ไมครอนขาดเมื่อไหร่จบชีวิตเมื่อนั้นครับ โอ้ my god เชื่อผมมิสเตอร์เกษตร
มิสเตอร์เกษตรกล้าที่จะเปลี่ยน